ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆ พาเดินไปใกล้ๆ เออ วันนี้ก็เรากะว่าจะมา ช้อปปิ้งเงียบๆสงบๆอ่ะมีงานทั้งนั้น จะให้ดูบรรยากาศ อันนี้ ข้างทางนะคะ ดูข้างหลังอีก สวยปะ แต่งตัวเหมือนแบบย้อนแย้งกับ บรรยากาศข้างหลังมากนะคะ แต่ที่จริง เมืองมันก็หนาวเป็นเหมือนกันนะ ดูแบบเนี้ย เห็นไหม ดูร้อนใช่ปะ แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้ หนาวค่ะ แล้วก็ มีลมด้วย บางครั้งฝนก็ตก บางครั้งก็มีพายุ ก็ตื่นเต้นแล้วแต่ละวีค แต่ละวีคก็มีความตื่นเต้นแตกต่างกันไป ก่อนนะมัวแต่เดินถ่ายวิดีโอต้องดู ด้วยว่ามีงูเปล่า โอเค ตอนนี้เหมือนเราหลงแฮะ ไปไหนต่อเนี่ย โอเค แล้วเราก็เดินไปข้างหลังห้างอะเดี๋ยวจะพาไปดูในเมืองมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้ ในเมืองเหมือนเห็น เขามีงานอะไรไม่รู้นะ เออ เออ เขามีงานจริงด้วย ลมก็พัด เมืองเล็กๆในเหมืองเซาออส ตอนนี้มาอยู่ที่ shopping mall ค่ะ มีของซื้อของกินเหมือนกันนะ นี่คนเยอะปะ เมื่อกี้เจอคนรู้จักทัก อายอ่ะวิดีโอแรก หายไปไหนแล้วอ่ะ อันเตรียมถุงมาด้วย มาช้อปปิ้ง นี่เป็น Woolworths ค่ะ ก็เวลา เราอยากได้ของอะไรที่มันไม่มีในเมืองอะ แล้วก็มาซื้อที่นี่ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่าเขามีงานอะไร นี่เป็นที่ว่างหมดเลยนะ ที่จริงเขาน่าจะมีพื้นที่ให้นะ ใครจะมาเช่ามาขายของ แต่ ถ้าเป็นอี้นะ อ่ะ ถ้าเป็นทุกคนลองคิดดูว่า จะอยากเปิดธุรกิจแถวนี้ไหม แต่ก็คือไม่ว่าเราเปิดธุรกิจอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเราน่าจะผูกขาดได้ <laughs> คนมันไม่เยอะไง อ่านี่เขามีกิจกรรมอะไร ขอดูหน่อย อ๋อใช่ กิจกรรมจากเหมือง ถ่ายโลโก้ออกมากไม่ได้ด้วย เออโชคดีอ่ะหยุดวันเนี้ย แล้วเขาก็มีงานพอดี เมื่อกี้น่าจะเป็นการแสดงโชว์ของ เขาเรียกนะดับเพลิงอ่ะ เออ น่ารักอะเขาให้แบบว่าเด็กเข้าไปชมข้างใน เมืองเล็กๆก็มีกิจกรรมนะคะ แก้เหงาเนาะ อ่าใช่จริงๆด้วย เห็นว่า ได้ยินมาว่าอาชีพนี้ก็รายได้เยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่เคยลอง <laughs> อุ๊ยน้องหมา น้องหมาน่ารัก Roxby Market on the weekend มีอะไรเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยอันนี้น่ารัก ตรงนี้มันคือมินิมาร์เก็ตนี่เอง ก็ว่ามีงานอะไร เมืองเล็กๆก็น่าจะมีกิจกรรมกิจกรรมให้ทำเยอะๆเนาะ มีไวน์ขายไหม <laughs> อยากอยากดื่มไวน์ อืม เหมือนมีของ handmade ซะส่วนใหญ่อะ โอเค ถ่ายบรรยากาศให้ดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ดูซิว่ามีร้านมีมีอะไรบ้างอยู่ที่นี่ มีไปรษณีย์ กันนะช้าๆ Real Estate อ๋อ มีร้านพิซซ่าด้วย Roxby Chinese Restaurant เนี่ยร้านเนี้ยครั้งก่อนอยากจะมากินแต่เขาเปิดตอนเย็น แล้วเราก็ ทำงานในช่วงนั้นแล้วเราจะมีโอกาสได้กินได้ยังไง อืม อืม วันนี้มีงานเขาก็เลยเอามาขายก่อนนะคิดว่า ชอบอันเนี้ย <laughs> ปั่นเพื่อที่จะได้กินสมูทตี้ อากาศหนาว กลับดีกว่า กลางทะเลทรายก็หนาวเป็นนะจ๊ะ เป็นนึงนะ ตอนแรกว่าจะพาไปดูอ่า ผับ แล้วก็มันมี gaming มี มีผับให้นั่งให้ดื่ม นี่จริงๆมันมีทางลัดให้เดินไปนะ แต่ จะเสี่ยงไหม เพราะว่าก็กลัวงู ถ้ามัวแต่ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ไม่ดูเท้า ไปเหยียบใส่งูก็ จบอะฮะ ขอเดินแบบคนปกติดีกว่า Play safe ก็ให้ดูบรรยากาศข้างหลังไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว โอ้โห เอาเลย ลม ตามสบายเลย ขี้เกียจจัดละทรง ตอนนี้กำลังเดินกลับ แคมป์นะคะ มันไม่ไกลกันมากนะ แค่ประมาณกี่นาทีอะไม่เคยนับ ห้าถึงสิบนาทีมั้ง เนี่ยก็เดินจากแคมป์ แล้วก็เดินไปซื้อของ เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรอะ เมืองเล็กๆในเหมือง มันก็มีแค่นี้แต่ก็ยัง ก็ยังดีกว่าไม่มี